โอเค สวัสดีครับผมทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นคลิปสาระนะครับ อาจจะไม่ยาวมากเด้อ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความไวนะครับ มีหลายคนที่ถามผมมาเยอะมากๆเลยนะ ทั้งตอนไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมขอมาเปิดโปงความกระจ่างในการตั้งค่าเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้จะแจกความไวด้วยเด้อ ส่วนใครที่ขอเรื่องของปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะแยกคลิปให้นะครับผม และนี่คือคลิปการปรับความไวและก็สอนการปรับความไวล่าสุดใน patch นี้ให้ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมความไวนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผม และก็ความไวนะครับคำเตือนนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ความไวเนี่ยก็เหมือนกับกางเกงในนะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ความไวนะครับผมก็เหมือนกับไซส์รองเท้านะครับ คือมีทั้งเข้ากันได้แล้วก็เข้ากันไม่ได้นะครับ ที่ผมจะสื่อก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมีมือถือนะครับ หรือว่าไซส์ของมือถือที่มันแตกต่างกันนะครับ ความไวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับใช้แล้วแต่สไตล์และก็ความเข้ากันของทุกคนละกันนะครับ เดี๋ยวมาพูดความไวถึง MP เป็นหลักนะครับผมเพราะว่า BR ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับอาจจะไม่มีภาพเล่นประกอบให้นะครับซึ่งผมจะให้ทุกคนดูตั้งแต่แรกเลยจนถึงท้ายเลยนะครับของการตั้งค่าผมจะอธิบายนะครับแล้วก็จะแฝง trick ดีๆให้กับใครที่กำลังหาความไวของตัวเองอยู่ด้วยนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าเทคนิคนี้สามารถปรับใช้ได้ทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมด้วยนะอย่างแรกเลยนะครับผม rotation mode นะครับอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะในโหมดของความไวในชั้นแรกนะครับ rotation mode นะครับก็คือเอางี้ดีกว่า rotation mode เนี่ยผมต้องอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผม rotation mode เนาะสังเกตนะครับผมทุกคนครับ rotation mode นะครับหรือว่าโหมดการตั้งค่าความไวอันแรกนะครับอันนี้เลยนะมันจะมีอยู่ล็อกความเร็วนะครับผมเร่งความเร็วระยะทางนะครับแล้วก็เร่งความเร็วนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของล็อกความเร็วก่อนเลยละกันหรือว่าสิ่งที่ผมใช้อย่างแรกเลยนะครับถ้าผมไปเล่นเกมไหนก็ตามนะผมจะใช้ล็อกความเร็วนะครับ rotation mode ก็คือ นี่ครับการหันจอซ้ายขวาแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งเวียนหัวนะหันจอซ้ายขวาแบบนี้นะครับสังเกตเห็นได้ว่าถ้าใครที่ใช้ล็อกความเร็วนะครับแล้วเวลาหันจอฟึบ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 มันจะรู้สึกว่าชินแล้วก็เข้ามือนะครับก็คือ rotation mode เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเร่งความเร็วหรือว่าการสะบัดจอนั่นเองนะครับแต่ว่าผมใช้ล็อกความเร็วเพราะว่าผมไม่ถนัดจริงๆนะครับการเร่งความเร็วนะอย่างเช่นตอนนี้ผมปัดเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับปัดเร็วแค่ไหนก็ตามนะเป้าผมก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เร่งเกินไปแต่ถ้าหากว่าผมเปิดเป็นเร่งความเร็วระยะทางนะครับแต่ว่ามันจะมีการปรับได้ด้วยนะครับความละเอียดอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะปรับสัก150แล้วกันถ้าเราปัดเร็วอ่ะมันจะมีความแบบเด้งไปมากกว่าที่เราปัดจริงๆอ่ะทุกคนคือมันจะเร่งทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นหรือว่าไม่เมื่อยนิ้วนั่นเองนะครับคือมันก็สามารถใช้ได้นะแต่ว่าสำหรับผมผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับมันจะเร่งนะแต่ถ้าหากว่าใครปรับเป็นเร่งความเร็วแบบนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับแบบสุดให้ทุกคนดูนะฟึบดูดิผมปัดนิดเดียวเอง นี่คือผมปัดนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ปัดเร็วเลยนะแต่ว่ามันเร่งความเร็วให้นะครับยิ่งเราปัดแรงเท่าไหร่นะครับผมการหันจอของเราเนี่ยก็จะเร็วมากขึ้นนะแต่ว่าถ้าเราหันปกติเนี่ยมันก็ปกตินะแต่ถ้าเราหันแบบเร็วๆแบบจุ๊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 บโหมันไปเร็วมากๆเลยครับอันนี้ผมแนะนำว่าใครที่เพิ่งจะหาความเร็วแล้วก็ปรับความเร็วของตัวเองยังไม่เจอความเร็วที่ตัวเองต้องการนะครับผมแนะนำว่าให้ปรับล็อกความเร็วเป็นปึ้งน้อย เป็นล็อกความเร็วเลยนะครับนี่เลย แล้วถ้าหากว่าใครนะครับไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยหรือว่าเปลี่ยนมือถือนะครับผมแนะนำว่าให้กดเปิดเชื่อมความไวกับความละเอียดด้วยนะครับเพราะว่าความละเอียดหน้าจอเนี่ยแต่ละเครื่องหรือว่ามือถือแต่ละเครื่องนะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนมือถือบ่อยนะครับก็ให้เปิดนะแต่ว่าถ้าใครเปลี่ยนสลับไปสลับมาก็แนะนำว่าให้ปิดนะครับจุดนี้ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของการสลับความไวนะครับการสลับความไวเนี่ยมันจะเป็นการสลับความไวของตอนที่เราเล็งแล้วก็ตอนที่เราไม่เล็งนะครับความไวก็คือนี่ครับมันจะมีความไวแรกนะครับก็คือความไวแบบนี้นะความไวเดินนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งความไวก็คือความไวซูมนี่เลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดเชื่อมเนี่ยครับก็คือตอนนี้มันเป็นความไวข้างนอกความไวที่เราปรับเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเนี่ยหลังจากที่เราซูมเนี่ยมันก็จะใช้ความไวของกล้องเล็งใช่ไหมครับถ้าการปรับความไวนะซึ่งในหัวข้อการสลับความไวเนี่ยมันก็จะคือการสลับความไวตอนที่เราไม่เล็งแล้วก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ความไวของการเล็งนะครับจุดนี้ผมแนะนำว่าแล้วแต่เลยนะครับใครจะปรับใช้ยังไงนะมีตั้งแต่สลับระหว่างเปิด scope เล็งสลับหลังจากแอนิเมชันจบลงค่อยๆสลับระหว่างกำลังใช้ scope นะครับผมจะบอกนะครับอันแรกก็คือสลับระหว่างเปลี่ยนเป็น scope นะครับก็คือฟึ่งมันจะสลับตั้งแต่เรากดซูมเลยนะครับหรือว่าอันที่2นะครับมันก็จะสลับตอนที่ scope ซูมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอันที่3เนี่ยก็คือมันจะค่อยๆเปลี่ยนผ่านนะครับความเร็วนะแต่ผมแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยเล่นแบบเร็วๆนะครับแนะนำว่าให้ปรับเป็นอันแรกนะสำหรับผมนะครับถ้าใครเล่นเร็วๆนะครับสลับความไวเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะเปิด scope คือมันสลับเลยนะผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากที่สุดนะครับต่อไปนะครับ preset ความเร็วอันนี้เป็นเรื่องของความเร็วจริงๆแล้วนะครับมีตั้งแต่ความเร็วการสะบัดนิ้วแล้วก็ความเร็วของ gyroscope นะครับส่วน preset เนี่ยผมก็จะใช้เป็นกำหนดเองนะครับส่วนความไวกล้องนะครับผมความไวกล้องผมจะบอกก่อนเลยนะครับความไวกล้องก็คือความไวตอนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่ตอนเดินตอนซูมนะครับนี่เลยคือความไวกล้องนะครับแต่ว่ามันจะมีความไวการยิงเนี่ยความไวการยิงก็คือหลังจากที่เรากดยิงเนี่ยความไวมันก็จะกลายเป็นความไวการยิงนะเดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยความไวกล้องนะครับก็คือความไวตอนที่เรายังไม่ยิงนั่นเองนะครับมีตั้งแต่ความไวพื้นฐานนะครับความไวพื้นฐานเนี่ยก็คือความไวตอนที่เรายังไม่ได้ซูมอะไรเลยคือถือปืนวิ่งนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นความไวของ red dot นะครับ red dot ก็คือเป็น scope red dot นั่นเองนะครับเป็น scope นะต้องใส่ของแต่งก่อนนะครับถึงจะใช้ความไวจุดนี้ได้นะแล้วก็มีความไวตอนเล็งนะครับความไวตอนเล็งเนี่ยก็คือความไวตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ scope อะไรเลยหรือว่าเป็นความไวของศูนย์เล็งของตัวปืนเปล่าๆเลยนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ scope นะส่วนต่อไปก็จะเป็นความไวของ tactical scope นะครับหรือว่า scope คูณ 3 นั่นเองนะครับผมทุกคน 2.5 หรือ3มันเนี่ยลืมไปแล้วนั่นแหละครับผมแล้วก็มีความไว sniper scope หรือว่า scope ของ snipe ที่ยังไม่ได้แต่ง scope นะครับเป็น scope เดิมของ snipe นะนี่ไงเมื่อกี้มันน่าจะเป็น tactical scope คูณ2นะครับแล้วก็จะมี tactical scope คูณ3นะครับผม tactical scope คูณ4คูณ6นะครับคูณ8นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใส่ของแต่งเลยนะครับแล้วก็ความไวในการหมุนแนวตั้งอันนี้อะไรวะเนี่ยความไวของยานพาหนะภาคพื้นดินอ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้ก็จะเป็นความไวแบบส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการยิงปืนนะครับ เป็นความไว god stick ต่างๆนะครับผมทุกคน อันนี้ก็รวมๆนะครับก็จะเป็นความไวกล้องนะ อันนี้เดี๋ยวเรื่องของความไวเนี่ยผมจะแจกโค้ดอยู่แล้ว แล้วผมจะสอนวิธีการใช้โค้ดนะครับ แล้วก็ลองไปดูว่าผมปรับอะไรบ้าง ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกัน และส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นความไวของการยิง ความไวการยิงก็คือความไวตอนที่เรากดยิงแบบนี้ครับ นี่แล้วเราหันจอ นี่คือความไวการยิงนะครับ คือเรากดยิงแล้วก็หันจอแบบนี้นะคือความไวการยิงนะครับ แล้ว preset ความไวกล้องแล้วก็ความไวการยิงเนี่ยคล้ายกันหมดเลยนะครับคือ มีความเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วพื้นฐานความเร็ว red dot อะไรแบบนี้นะครับคือเหมือนกันหมดเลยนะเพียงแต่ว่าเป็นความไวตอนที่ยิงนั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นความไวของ gyroscope นะครับความไวของ gyroscope ก็คือมันจะเป็นการเอียงจอทุกคนคือ gyroscope นะครับมันเป็นลักษณะการเอียงมือถือในการขยับผมจะไม่ใช้นิ้วในการปัดแบบนี้นะอันนี้คือนิ้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือ gyroscope คือการเอียงจอขออภัยที่ผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับใครที่อยากเห็นผมเปิดมือนะครับสามารถพิมพ์ได้เลยนะว่า the best เปิดมือเล่นเกมนะครับ Call of the best เปิดมือเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็ได้ มีคลิปที่ผมเปิดมือให้ทุกคนดูเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ setting กล้องให้ทุกคนนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้เปิดมือนะ อันนี้คือการเอียงจอนะครับ แล้วใครที่อยากจะฝึกใช้ gyroscope นะครับ ก็สามารถมาเปิดได้ที่ตั้งค่านะครับ พื้นฐานนะครับ แล้วก็เลื่อนลงใกล้จะสุดเลยนะครับ ก็จะเจอกับคำว่า gyroscope แล้วก็เปิดเลยนะครับ และ gyroscope เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีก็คือสามารถ control การยิงในระยะไกลได้ดีนะครับ ก็คือถ้าผมใช้นิ้วเนี่ยยิงไกลๆนะครับ มันก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าเราใช้มือในการเอียงมือถือเนี่ยมันละเอียดกว่านะครับ มันละเอียดกว่าเยอะเลย บางทีมือเราเนี่ยมือเราใหญ่มือเราเล็กเนาะ มือเราเนี่ยมันอาจจะ control แบบหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็แล้วแต่นะความชอบนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบการันตีว่ามันจะดีกับทุกคนนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเปิดนะ แล้วก็ความไวของ gyroscope นะครับ ผมก็ปรับคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมไม่ให้ดูแบบละเอียด เพราะว่าผมจะแจกโค้ดให้ทุกคนไปดูเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมาต้อง stop คลิปอะไรแบบนี้ ให้ทุกคนอัปโหลดแล้วก็ไปดูความเร็วของผม stop แคปหน้าจออะไรก็ได้นะครับ หรือว่ากดยืนยันใช้ preset ที่ผมแจกให้เลยก็ได้นะ ผมจะบอกว่านะครับคลิปนี้เนี่ยผมมาพูดถึงเรื่องการปรับความไวนะครับ เทคนิคการปรับเนี่ยมันปรับยังไง คือเมื่อกี้ผมก็บอกเลยนะว่า choice ต่างๆในการปรับนะครับมีอะไรบ้างนะเป็นความเร็ว red dot ความเร็วกล้องอะไรแบบนี้ความเร็วการยิงอะไรแบบนี้ผมก็บอกแบบละเอียดแล้วนะครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์เดี๋ยวเพื่อนช่องเราเนี่ยก็จะช่วยกันบอกแล้วก็ผมก็เป็นอีกแรงที่จะช่วยบอกสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่ต้องอายนะทุกคนใครที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องอายนะครับสามารถสอบถามได้นะแล้วเทคนิคการปรับความเร็วนะครับคือความเร็วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเล่นเกมยิงปืนนะผมบอกเลยนะครับคือไม่ว่าจะเป็นการแบบสไลด์แล้วหันมาแบบเนี้ยเห็นปะคือมันขึ้นอยู่กับความเร็วและความพลิ้วเลยนะครับอย่างเช่นตัวละครอยู่ตรงป้ายตรงนี้ใช่ปะผมเดินมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีความเคยชินระดับหนึ่งอะที่จะสไลด์มาแล้วก็หันมาแล้วแบบเจอแบบนี้เลยนะ ล้วนแล้วอยู่ที่ความเร็วเลยนะครับแล้วเราจะหาความเร็วที่เข้ากับตัวเองได้ขนาดนี้ยังไงนะครับคือผมจะบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับแล้วสิ่งที่ผมเลือกใช้นะครับในการฝึกการปรับความเร็วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฝึกไปทีละชิ้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดนะอย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยเป็นปืน SMG นะครับแล้วผมไม่ได้ใส่ scope นะแต่ว่าอันนี้มันเป็น skin เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาเป็น snipe แล้วกันแล้วก็อันนี้เป็น scope snipe เนาะซึ่งผมจะบอกว่าการหาความเร็วเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมจะซูมมาตรงนี้แล้วผมจะหันมาตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าทุกคนนะครับปรับความเร็วตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยหรือว่าปรับความเร็วตอนที่เรากำลังฝึกปรับเนี่ยปรับมันเร็วเกินไปนะครับเราจะหันแบบเกินแบบนี้เว้ยอันนี้คือสิ่งที่แย่กว่านะครับแต่ถ้าใครปรับ ความเร็วให้มันต่ำลงช้าลงนะครับการคุมปืนเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับมันอาจจะเหนื่อยในตอนแรกนะเพราะว่าเราปรับความเร็วตั้งแต่ช้าขึ้นไปเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความเร็วช้ามันจะใช้นิ้วใช้มือมากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งผมจะบอกว่าเมื่อตอนแรกที่ผมฝึกเล่นนะครับผมเนี่ยจะปรับความเร็วแบบช้ามากๆเลยนะช้าแบบช้ามากๆเลยแล้วผมก็ยิงแบบ ค่อยๆฝึกคุมนะครับ เริ่มฝึกคุมความเร็วช้าได้เยอะมากขึ้นนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะปรับให้ทุกคนดูเลยนะครับให้ปรับมาเป็นน้อยๆก่อนอย่างเช่นผมปรับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาเป็น gyro ทุกคนจะได้เห็นชัดนะครับ gyro การยิงแล้วก็ตอนเล็งนะครับตอนนี้ผมปรับเป็น70เดี๋ยวผมลองปรับมาเป็นสักประมาณ11แล้วกันแล้วทุกคนดูนะครับ นี่ มันจะมีความรู้สึกมากกว่านะครับผมความรู้สึกมากกว่าในที่นี้ก็คือเราจะรู้ว่าปืนมันเด้งไปทางไหนเว้ยเนี่ยมันเด้งขึ้นไปซ้ายไปขวาวะเนี่ยเรารู้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราอินกับความรู้สึกของตัวปืนที่มันดีดอะมากกว่าการปรับความเร็วแบบสูงๆนะครับซึ่งแบบนี้จะทำให้ทุกคนฝึกการปรับความเร็วได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนปรับทีละนิดนี่อย่างเช่นผมแบบปรับไปแล้วใช่ไหมผมเริ่มชินแล้วเฮ้ย เริ่มชินแล้วว่ะถ้าเริ่มชินแล้วก็เพิ่มมาอีกสักประมาณนี่ประมาณ40แบบนี้นะครับเพิ่มมาอีกประมาณ40ให้มันเร็วมากขึ้นนี่แล้วทุกคนก็จะเริ่มแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มละเริ่มเข้ามือละ แล้วทุกคนแบบปรับความเร็วนี้แล้วทุกคนรู้สึกว่ามันชินแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันเล่นแล้วมันเหนื่อยเพราะว่าเราปรับความเร็วแบบช้าเกินไปอ่ะทุกคนก็ลองปรับให้มันเร็วมากขึ้นอย่างเช่นผมในตอนนี้ก็ปรับเร็วมากขึ้นเร็วมากขึ้นพยายามปรับให้มันเร็วมากขึ้นแล้วผมเอา setting ที่ผมใช้อยู่เนี่ยไปให้มือใหม่เนี่ยรับรองว่ามือใหม่เล่นไม่ได้นะเพราะมือใหม่จะรู้สึกงงมากๆเพราะว่าผมปรับเร็วอะไรประมาณนี้แต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่ยังหาความเร็วไม่เจอผมแนะนำว่าให้ปรับความเร็วให้น้อยลงก่อนแล้วก็ค่อยปรับความเร็วให้มันเร็วมากขึ้นนะครับจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละยิงแม่นและเล่นไม่เหนื่อยแล้วนะครับนี่คือ setting ที่ทุกคนควรที่จะมีเป็นของตัวเองนะครับเป็นไงเทจัดก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ยผมเล่น snipe นะผมก็ชินแล้วอ่ะทุกคนมันแบบ มันเป็นความเร็วที่ผมแบบชินจริงๆนะเนี่ยคือผมรู้ว่ามันจะไปตรงไหนอ่ะเนี่ยเห็นว่ายิงไม่โดนเลย <laughs> เนี่ยคือรู้ว่ามันจะไปตรงไหนไง มันก็มีความชินของตัวมันเองนะครับนี่เลย ฟื้อฟ้าโปงปัง อย่างนี้แหละทุกคนมันก็ต้องใช้ความเคยชินนะนี่โดดยิงไปเลย โดดยิงไปเลยไม่โดนฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าโดดยิงไปเลย ฟื้อฟ้าโบ้งเข้าให้อะไรประมาณนี้นะครับที่ทุกคนเห็นผมใช้เนี่ยคือผมใช้มาหลายปีแล้วนะผมก็ปรับไปทีละนิดทีละนิดจนมันเป็น setting ที่ผมถนัดมากที่สุดแล้วนะครับมันก็มีประมาณนี้แหละทุกคนในการปรับ setting นะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนหมดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วจริงๆและอย่างที่บอกไปนะครับฝากนะใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่ยังหาความเร็วของตัวเองไม่เจอนะครับปรับความเร็วช้าไปก่อนนะครับค่อยปรับความเร็วให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดจนรู้สึกว่ามันโอเคนะครับผมสำหรับเรานะโอเคแล้ว setting ที่ผมจะมาแจกนะครับก็เป็นความไวที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแบบ 100% นะที่ผมใช้เลยนะครับใครที่อยากจะใช้ตามผมเนี่ยก็ลองใช้ดูได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเป็น setting ที่ผมใช้โดยปกติแต่ว่ามันจะมีบาง scope นะครับ scope 4 scope 5 scope 6อะไรก็ตามนะครับพวกนั้นอ่ะผมไม่ได้ปรับนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่น scope พวกนั้นอยู่แล้วนะอันนั้นทุกคนไปปรับกันเองนะครับเดี๋ยวผมขอ อัปโหลดเลยแล้วกันนี่ครับ MP the best นะอัปโหลดเรียบร้อยนะครับก็จะจัดการนะครับโดยที่ใครที่อาจจะเอาความเร็วของผมไปใช้นะครับก็เข้ามาที่จัดการตรงนี้นะครับจัดการเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำว่าใช้ค้นหาแชร์นะอันนี้คือ preset ที่ผมมีอยู่นะครับความเร็วของผมนะแล้วก็ใครที่อยากจะใช้ความเร็วของผมเนี่ยก็เข้าไปที่ค้นหานะครับแล้วก็กรอกรหัสที่ผมทิ้งไว้ใน top comment หรือว่าปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับนี่ก็จะเป็นรหัสที่ผมจะแชร์ให้ทุกคนนะสร้างรหัสแชร์เลยปึ้งคัดลอกรหัสแชร์นี่ครับถ้าสำหรับใครที่ได้รหัสแชร์ที่ผมส่งไปแล้วหรือว่าใต้คอมเมนต์แล้วนะครับก็มากรอกตรงนี้กรอกตรงค้นหานะครับกรอกเสร็จปุ๊บปึ้งดูตัวอย่างนี่เลยครับผมก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมใช้หรือว่ารหัสของผมในตอนนี้นะความเร็วมันก็จะเป็นประมาณนี้และถ้าใครอยากจะใช้ setting ผมเลยนะครับก็กดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะดูนะครับว่าผมปรับประมาณเท่าไหร่ความไวที่ผมใช้นะครับก็ดูก่อนแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ค่อยไปปรับให้กับตัวเองแล้วกันนะครับถ้าใครไม่อยากจะใช้กดใช้ตรงนี้เลยนะเพราะว่ากดใช้ตรงนี้เลยกับย้อนไปใช้อันเดิมของทุกคนไม่ได้นะทุกคนต้องฝึกใหม่เลยนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแชร์รหัสแชร์ของความเร็วของผมให้นะครับผมทุกคนโอเคนะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเป็นการแจกความเร็วให้กับทุกคนเลยกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ